เสียงตบมือให้กันหน่อยได้ไหมคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะวันนี้อากาศดีมากๆนะคะแล้วก็ยินดีต้อนรับนะคะสำหรับทุกๆท่านเลยที่มาเที่ยวงานนะคะบุปผาราชินีพระพันปีหลวงนะคะซึ่งพรุ่งนี้ก็ถือว่าเป็นวันแม่แห่งชาตินะสำหรับทุกๆปีของพวกเรานะคะอ่ะวันนี้ปวลีพรพิมลนะคะรับหน้าที่มามอบความสุขนะคะเมื่อสักครู่ก็ฟังเพลงเพราะๆจากน้องอลิสไปแล้วนะคะมาฟังเพลงในสไตล์ลูกทุ่งลูกทุ่งบ้างวันนี้มาลานของพารากอนตื่นเต้นมากๆเลยนะคะมีใครจะเซิร์งแบบให้หายตื่นเต้นมีบ้างไหมคะ <laughs> อย่ายิ้มอย่างเดียวนะคะอย่ายิ้มอย่างเดียวนะคะเดี๋ยวเรียนเชิญมาสนุกด้วยกันนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับกระทรวงวัฒนธรรมนะคะแล้วก็ท่านรัฐมนตรีนะคะแล้วก็ท่านผู้อำนวยการกระทรวงวัฒนธรรมทุกๆท่านด้วยนะคะอ่ะสนุกต่อกับเพลงต่อไปนี้วรรณคดีสีชมพูค่ะ ทางนี้ช่วยด้วย ยอมจำนนแล้วคนอย่างเธอ ต่อให้ใครจะมาเสนอก็ไม่คิดจะเปลี่ยนใจ เจรจาขอให้เธอได้โปรดเห็นใจจงอย่าจากไปไหนขอให้เรารักกันชั่วนิรันดร์ นานๆจะได้เจอคนดีๆได้เป็นฝั่งเป็นฝากันไปสักทีมีลูกกันใช้ท้ายปีต้นปีไม่หวั่น และใจของฉันจะไม่เปลี่ยนผันก็ได้แต่หวังที่จะคิดเช่นกันอยากให้ความฝันได้กลายเป็นความจริง ได้โปรดอย่าใจร้ายจากผู้ชายที่แสนดีกลายเป็นยักษ์สีลงมือทำร้ายทำลายหัวใจ หากมีวันใดสองเรานั้นต้องห่างไกลให้เธอพกรูปของฉันเอาไว้คอยเตือนคอยย้ำไม่ให้หวั่นไหว บอกเขาเลยว่าเธอมีแฟนแล้วบอกเลยคนดี และความรักเราที่มี ดังวรรณคดี สีชมพู ใครมามองเธอก็อยากจะใช้ตาบอดใครมาคุยกับเธอก็อยากให้น้ำท่วมปอดแลกเบอร์แลกไลน์ก็กระเป๋าตั้งหากระวนกระวายจน กลจริตรับได้ไหมคะ จะเปรียบให้พี่เป็นยักษ์สีวันนี้พี่คิดจะรักษาพี่จะไม่หลอกว่าเหมือนกับผีจะเป็นเด็กดีที่รักจ๋าจะไม่ดื้อจะไม่ซนไม่ต้องกังวลนักหนาถ้าพี่แค่สาวจนรัศมียังโดนคนดีพี่พากษาจะเปรียบให้พี่เป็นปิ่นทองน้องคงเป็นแก้วหน้าม้า
เปรียบให้พี่เป็นเหมือนกับเงาะแล้วคงจะเหมาะเป็นรจนา
จะเปรียบให้พี่
เป็นคาวีคนดีที่เป็นแม่จันสุดาวรรณคดีสีชมพูและไอ้กระจู
ได้โปรดอย่าใจร้ายจากผู้ชายที่แสนดีกลายเป็นยักษ์สีลงมือทำร้ายทำลายหัวใจ หากมีวันใดสองเรานั้นต้องห่างไกลให้เธอพบรูปของฉันเอาไว้คอยเตือนคอยย้ำไม่ให้หวั่นไหว บอกเขาเลยว่าเธอมีแฟนแล้วบอกเลยคนดี และความรักเราที่มี ดังวรรณคดี สีชมพู วรรณคดีสีชมพูค่ะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ